จะมีคนเข้ามาดูไหม
อืม สวัสดีนะครับ ก็มาตามกันต่อใน อี พี สามนะครับ กับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ กับเสียเฮียวนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็คือการ ลมควันไม้ไผ่เพื่อกันมอดนะครับ
มีคนมาครับ
จานดิ
มีแขกมาครับ เอาพี่ไม่ตามหรือใครมา
ไม่ตามเบอร์
พี่ก็กล้องมา
<laughs> จานไปทำงานเลยเหรอ
ไปแล้วครับ นี่ไงน็อต
อืมอืม เดี๋ยวต้องบอกอาจารย์เอาไอ้ YouTube เก่าแกมาเห็นอาจารย์บอกว่า ช่องเอกสกลฟาร์มของแกมันมีรายได้ ต้องไปเอาช่องเอกสกลฟาร์มมาลง
เราต้องขยี้ช่องนั้น
อืม
<laughs>
เพราะว่าอันนี้มันไม่มันไม่มี
เอาหล่อๆนะพี่ถ้าไม่หล่อ คนจะไม่เข้ามาดู
เออเออถ่ายคลิปอยู่ไอ้นี่เยอะ
ได้ผมนี่แหละต้องเอาหล่อๆ
อ๋อ
ผมมาสูงไป
มาสุมไฟใช่ไหม
อาร์มอนนี่นะ
ไม่กระบอกกระบอกอัลมอนด์ประเทศไทย นี่นี่นะครับใครอยากเห็นอัลมอนด์ประเทศไทยนะครับนี่เลยครับ คือกระบอกนะครับไม่กระบอก อาจารย์เอาไป ไปเวฟมานะครับอร่อยมากครับอร่อยมาก ที่เรากินแล้วเขาใส่ใน เอ่อในเค้กนะครับผมว่าน่าจะเป็นกระบอกมากกว่านะครับไม่ใช่อัลมอนด์
อัลมอนด์ประเทศไทย
อัลมอนด์ประเทศไทย
อัลมอนด์อีสาน
กินแล้วมันมากนะครับ
เหมาะสำหรับคนลดความอ้วน
นี่อาจารย์มาวางนี่นะเดี๋ยววางหมดไม่เหลือ มันมันไหมเหรอ
ไขมันอิ่มตัวเขาเรียกอะไรไม่รู้
อืม นะครับ
ผมก็จะกินอย่างนี้แหละครับเข้าปาก
อืม
ให้พลังงานสูง กับไอ้อะไรผมชอบถั่ว กินพืชตระกูลถั่วอร่อย ถั่วลิสง
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟืนอีก
มันมีอยู่ครับ จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่ฟืนอีกครั้งนี้ก็ลนไปแล้ว
อ่าแล้วไม่ผ่า
ไหน
อะไรอ่ะ มันสั้นไม่ไม่ผ่าเลยผ่าแล้วล้มเลย
การผ่าแป๊บเดียว <laughs> จะไฟดับไปเลยพี่ มันจะติดไหมเนี่ย
เนี่ยขออภัยอ่ะเฮ้ย นี่ใส่เลย
มันดับเลยพี่
ฮะ
ไฟดับแล้ว
อ่ะไม่ได้ป่ะ
หรือเปล่าไม่ใช่ไฟดับเลยครับ ไม่ดับนะเรามีควันอยู่
ดับที่ไหนควันขึ้นโฉน
ลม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 มาทางนี้ แล้วมันจะติดไหมล่ะพี่ มันจะติดไหมเนี่ย
ติด
เรามาลองดูกันนะครับเตาของเรา
แหมมันตีข้าวหลามเนี่ย ติดยัง
ติดแล้ว
ติดแล้ว
ใกล้จะติดแล้ว
ขอแค่มีฟัน แค่มีควันกับมีลมขึ้น
เราต้องการควัน เอ้า
ลมมาจากทางนู้น
เดี๋ยวก็ติด ขอแค่ควันครับ ควันนะครับ
มาแล้ว
อ่า
ติดไหม
ติดแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีหรอก
<laughs> ลมหยุดเฉยเลย <laughs> เป่าพุทธ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาติดมันฟุบขึ้นมา ผมหายหมด
ผลผลอุบเลย อันนี้เชื้อไฟเก่านะครับที่เรา ก่อครั้งแรก นึกว่ามันดับเลยครับ ตัดไหม
ติดไหม จะติดไหม
อันนี้ของเราฟืนเปียกไง ต้องมีการล่อ
เนื่องจากฟืนเปียกน้ำนะครับ มันน่าจะติดแล้วนะมันเยอะขนาดนั้น
นี้ครับกำลังควบแน่นครับก๊าซไฟเออร์
นี่ถ้ามันขึ้นมาหนึ่งพุบเลยนะ
มันกำลังควบครับ
จะติดไหมเอ่ย
ติด
โอ้ควันขึ้นกระโฉงหงเหม็งงี้มันต้องปุ๊บแล้ว
ฟืนเปียกมา
เมื่อกี้อาจารย์ใส่มันฟืนแห้งอะ แป๊บ นี่แล้วใครว่าเมื่อกี้พูดอ่ะมันอยู่ที่คนจุด
เย็ดคนจุดยิ่งไฟแรงครับ
<laughs> มันอยู่ที่คนจุด อาจารย์จุดปึ๊ดเดียวติด
ยังไงมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ ล้อฟืนเปียก
จะสังเกตได้นะครับถ้าควันขึ้นเยอะๆนี่คือฟืนมันเปียกนะครับ
ถ้ากล้องมาใกล้ๆจะได้ยินเสียงนะครับ เสียงน้ำเดือดน้ำในฟืน ไม่ติดครับ
มาแล้วครับ เห็นไหมครับ
ไม่ติด
พอมันแห้งปั๊บไฟมันจะขึ้นปุ๊บมาเลย
พี่ไม่ร้อนเลย
<laughs> เอาละครับขึ้นแล้วครับ ไฟฟืนมันเปียกนะครับมันเลยติดช้านะครับต้องฟืนแห้ง
ใช้เวลาหน่อยครับ
ถ้าฟืนแห้งๆนี่ปืดเดียวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับกับ
เอาไม่เอาเลยเดี๋ยวจะผ่าตัวนั้นเหรอ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
จะผ่าตัวนี้นะพี่
เออ
คลิปหน้า
ผ่าโลด ครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับกับเตา ชีวมวลนะครับผม